จริงๆก็มี goal ของตัวเองอยู่ครับก็คือหยูเป็นคนที่เอาสุดทุกทางอยู่แล้วครับเหมือนณตัวเองนะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่คือหยูเป็นคนที่แบบเหมือนใช้ชีวิตสุดอะ ซ้อมเอาให้เหนื่อยจนจะตายเลยเรียนก็คือแบบไปเรียนทุกวันไม่ขาดถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ไปเรียนเหมือนแบบเราตั้งใจจะเรียนแล้วเราก็อะต้องไปเรียนถึงจะไม่เข้าหัวก็เถอะแต่อะอย่างน้อยเรามีใจที่จะไปเรียนนะครับบางทีก็แบบเรื่องการติดตามช่องทางเนี้ยก็จะติดตามสุดเลยก็ไปดูคอนเสิร์ตเลยคือแบบทุกช่องทางของหยูก็จะเอาสุดหมดเลยครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องของกีฬา goal ก็คืออยากได้เหรียญโอลิมปิกครับ ซึ่งโอลิมปิกก็เป็นมหกรรมระดับโลก ที่นักกีฬาหลายๆคนทั่วโลกเขาอยากได้เหรียญแบบนี้ครับซึ่งหยูก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นความฝันแล้วกันครับที่อยากได้เหรียญโอลิมปิกซึ่งก็อยากคว้ามาให้ได้ พอเล่นกีฬาก็ เหมือนแบบได้โอกาสหลายๆอย่างเนาะโอกาสด้านการเรียนหยูก็ใช้ ผลงานจากกีฬาเนาะมายื่นเข้ามหาลัยทำให้หยูมีโอกาสในการเรียนมีโอกาสในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นพี่ๆชวนไปทำงานการแบบมีคนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบกีฬาไม่ใช่แค่ แข่งแล้วก็แบบจบไปแต่คือถ้าเราแข่งแล้วเรามีผลงานเนี่ยเราก็มีเงินรางวัลด้วยก็มีสวัสดิการที่แบบการกีฬาคอยสนับสนุนสมาคมคอยดูแลซึ่งหลายๆอย่างทำให้หยูแบบเรามีหน้าที่เป็นนักกีฬาแล้วก็ต้องตั้งใจซ้อมที่สุดแล้วก็ทำลงแข่งขันให้ดีที่สุดครับซึ่งทุกคนคอย support ตลอดก็เลยคิดว่าทุกอย่างแบบดีสำหรับหยูครับ จริงก็ที่ชอบก็คือเหมือนแบบเป็นการดูแลตัวเองเนาะเหมือนแบบพอเป็นดาราหรือเป็นศิลปินแล้วเขาก็หล่อเนาะแล้วก็แบบอยากแบบหน้าตาดีบ้างอะแล้วก็แบบคอยซื้อครีมคอยดูแลตัวเองทากันแดดทำให้แบบเราดูหล่อบ้างคืออะไรประมาณนี้ครับแล้วแบบอยากเข้าวงการด้วยเข้าแบบก็เลยเรียนนิเทศเรียนสายนิเทศเลยครับคือแบบอยากเจอดาราแบบพอเข้าวงการนี้ก็อยากเจอดาราก็เลยเข้านิเทศไปเลยนี่แหละก็เหมือนแบบการดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นการแต่งตัวแฟชั่นอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนเขาแต่งตัวเราก็เฮ้ยเท่ดีเราเอามาแต่งตามแบบ match กับเราไหมอะไรอย่างงี้ก็แบบทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นแล้วกันก็สนุกดีครับสนุกดี อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเนาะเหมือนแบบหยูก็เคยเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่ไม่มีอะไรทำซึ่งพอได้เห็นความตั้งใจของคนอื่นเขาพอได้เห็นไม่ใช่แค่การที่ได้รับเหรียญแต่เป็นการที่แบบนักกีฬาคนหนึ่งที่กว่าจะเดินทางมาถึงจุดๆเนี้ยมันไม่ได้แบบมาถึงก็แข่งเลยการที่คว้าเหรียญได้ไม่ใช่เรื่องฟลุกครับมันไม่มีการบังเอิญอยู่ในการแข่งขันซึ่งทุกคนมันเขาตั้งใจมากๆในการทำแบบการแข่งขันซึ่งแบบอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่แบบโอ้ยเหนื่อยจังเลยท้อจังเลยอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งอย่างที่อยากทำก็คิดว่าพอเป็นบุคคลสาธารณะเนาะก็เลยแบบอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่คอยติดตามครับ รู้สึกเท่ดีครับเฟี้ยวชอบแต่ก็คือถ้ามีเคยมีครับว่าแบบคิดยังไงกับการเป็นตัวแทนพี่เทนนิสอะไรอย่างงี้ครับแบบมีแบบเหมือนรู้สึกกดดันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คิดว่าไม่กดดัน <laughs> เพราะว่าอยู่ก็เป็นคนที่แบบเต็มที่อยู่แล้วครับซึ่งถ้าอยู่เต็มที่อะไรไปอ่ะแล้วแบบผลมาออกจะเป็นไงอ่ะผมก็เต็มที่แล้วซึ่งถ้าผมเต็มที่ไปแล้วผมชนะก็แปลว่าผมเต็มที่ถ้าผมเต็มที่ไปแล้วผมแพ้ แปลว่าผมเต็มที่ก็เลยแบบไม่คิดว่ามันไม่มีอะไรจะทำให้ผมรู้สึกผิดกับตัวเองหรือว่าอะไร ซึ่งพี่นิดเนี่ยเป็นนักกีฬาที่แบบโอ้โหตำนานก็พูดได้เลยครับซึ่งถ้าถามว่าอยู่อยากเป็นอย่างนั้นไหมแน่นอนครับอยากเป็นแบบพี่นิดมากพี่นิดเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญทองชิงแชมป์โลกเหรียญทองทุกแมตช์ที่มีบนโลกนี้ซึ่งจะถามว่าอยากเป็นไหมอยากเป็นแน่นอนครับซึ่งอยู่ก็อยากเอาพี่นิดเนี่ยเป็นไอดอลก็เลยแบบอยากทำตามลู่ทางของเขาก็เลยแบบอยากเป็นแบบเขาคืออยากมีผลงานแบบเขามองจากแรงกดดันเป็นแรงที่จะทำให้เราแบบ push ตัวเองขึ้นมาแล้วกันครับไม่ต้องกดดันตัวเองครับกดดันไปก็ไม่ได้มีผลดีต่อชีวิตเรา <laughs> อย่าไปกดดันเลยครับอยู่เคยมีคติคือแบบถ้าแก้ปัญหาได้ก็ไม่ต้องกดดันครับแต่ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไม่ต้องกดดันเหมือนกันเพราะเราแก้ปัญหาไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมครับถ้าแก้ปัญหาได้กดดันทำไมเพราะแก้ได้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกดดันเพราะแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือจอยๆครับลาเฟลครับ